สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพับกระดาษนะคะ จะพับเป็นเกมนะคะ เป็นเกมวัดดวงหรือว่าเกมทายดวงนะคะ เป็นเกมสมัยก่อนนะคะ ที่เราเล่นนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ อันนี้เป็นเกมในยุค 90 แต่ก็ยังสนุกอยู่นะคะ เด็กๆสามารถพับได้นะคะ นี่ ถ้าอยากรู้แล้วว่าพับยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาค่ะ ถ้ากดไลค์แล้วนะคะ ไปดูวิธีพับกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการพับนะคะ เราจะใช้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อันนี้เป็นกระดาษขนาด A4 นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำขนาดกระดาษที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีกระดาษขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะคะ มาพับพร้อมกันเลยค่ะ ไปหยิบกระดาษกันมาเลยนะคะ จะได้พับไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เราได้ขนาดกระดาษนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะคะ มาค่ะ พับต่อกันเลย ให้พับครึ่งหนึ่งนะคะ ของกระดาษนะคะ เปิดออกนะคะ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ ให้เป็นกากบาทนะคะ เราจะได้รอยที่เป็นกากบาทนะคะ นี่ ก็จะเป็นรอยกากบาทอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ให้เราพับมุมทั้ง4มุมนะคะ แต่เราไม่ต้องพับชิดกับรอยกากบาทมากก็ได้นะคะ เวลาที่เราเล่นมันจะได้ไม่ติดนะคะ พับเลยค่ะ ทั้ง4มุมนะคะ พับไปด้วยกันเลยค่ะ พอได้4มุมอย่างนี้นะคะ ให้พลิกกระดาษกลับนะคะ ปุ๊บ แล้วก็พับตามรอยเลยค่ะ นี่ค่ะ ทั้ง4มุมเหมือนเดิมนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ อันนี้เป็นของเล่นเด็กๆในยุค 90 นะคะ ไม่รู้ว่าเด็กๆยุคนี้จะยังเล่นกันอยู่หรือเปล่านะคะ สามารถเอามาทำนายดวงหรือเอามาแกล้งเพื่อนนะคะ เล่นเป็นเกมก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะนี่ค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เราจะทำประมาณนี้นะคะ สอดมือเข้าไปค่ะ ด้านนี้นะคะให้เราเขียนกิจกรรมทั้งหมดที่เราจะทำนะคะ ว่าเราจะเขียนว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะ ด้านนี้ให้เขียนตัวเลขนะคะ 1 2 3 4ส่วนด้านนี้นะคะให้เขียนกิจกรรมที่จะทำนะคะเช่นนะคะ กระโดดตบเนี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมนะคะ วิธีการเล่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ก็ ให้เราทายนะคะว่าเราจะเอากี่ครั้งค่ะเช่นเอาเบอร์4 5ครั้งอย่างเงี้ยค่ะก็1 2 3 4 5 5ก็นี่ค่ะเบอร์4 5ครั้งนะคะก็คือผ่านค่ะอย่างนี้ก็เย่เลยประมาณนี้ค่ะเอาใหม่นะคะเอาเบอร์2 3ครั้งค่ะ1 2 3ค่ะมาดูค่ะอย่างนี้ให้ทำอะไรก็ได้นะคะนี่อย่างนี้ก็รอดนะคะประมาณนี้นะคะก็ ลองไปเล่นกันดูนะคะถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ